ครับ มาทางนี้เลยนะครับ ใส่แล้วจะต้องหล่อ ถ่ายรูปแล้วต้องดูดีนะครับ
เพชรอุดม เพชรอุบล โอ้ ฉลาดน้อย
ครับพี่ ต่อไปต้องขึ้นขา
พร้อมไหมพร้อม พร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง
ของเราไม่สังกัดพรรคใดนะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้พี่สุเทียนก็ได้กล่าวไปในเบื้องต้นแล้วว่า วันนี้ได้ใช้งบประมาณของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง นำมาในการดำเนินการจัดประชุมใหญ่และจัดประชุมใหญ่นะคะ วันนี้จัดดีมากนะคะ สถานที่ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็พี่น้องก็พร้อมเพรียงมาก แม้ว่าฝนจะตก เอาปรบมือสวดๆ ให้ตัวเองเลยค่ะ แม้ว่าฝนจะตกนะคะ พี่น้องก็เสียสละเวลามามีส่วนร่วมทางการเมือง นี่ก็ถือว่าเป็นถนนอีกสายหนึ่งที่จะร่วมกันสร้างนะคะ การเมือง อย่าฮาใส่หมู่เด้อ นั่นคือน้องนะคะ เอาใหม่ค่ะ หัวเราะฮ่าๆ สามครั้ง ผู้ใดเฮ็ดผิดต้องเต้นอยู่หน้าเวที แล้วจะออกมาหน้าเวทีเนาะ
ให้พวกเราได้รับทราบถึงความมุ่งหวังความตั้งใจของกฎหมายการเลือกตั้ง ให้พวกเรารู้ว่ามันคืออะไร
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ แต่ที่รบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเพื่อนทุกชาติยามนี้ เริ่มเหตุไฉนก็มีชัยชโย
ทำหน้าที่เป็นหัวหน้า สาขาพรรคเสรีรวมไทย รับผิดชอบทั้งหมด 20 จังหวัด 20 จังหวัดนะครับ ผมเป็นหัวหน้าสาขาพรรคหรือว่าผู้อำนวยการสาขาพรรคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด ตั้งแต่ 8 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา ณ สวนปาล์มรีสอร์ท โดยใช้งบประมาณได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิด การประชุมณ บัดนี้ครับ
ครับ เสรีรวมใจไทยนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมพันตำรวจโทดร.คเชน พนุมานะครับ วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจาก พรรคเสรีรวมใจไทยนะครับ ได้รับเกียรติจากท่านสุเทียนทองโสม ใจในมาตรา 41 นะตรงนี้แล้วเนี่ยเรามั่นใจเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะไม่ต้องไปหาเส้นเลยนะตอนนี้ นะไปติดต่อนะเสนอเรื่องราวต่อหน่วยงานของรัฐนะเสร็จแล้วเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องแจ้งผลการดำเนินการให้พวกเราทราบนะ ถ้าไม่แจ้งเนี่ยเขาก็อาจจะมีความบกพร่องผิดพลาดนะฮะ
ซึ่งพวกเราสามารถนำไปใช้ ในการดำรงชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านกฎหมาย
คุณแม่มาตั้งแต่เช้าคุณแม่ได้อะไรจากวิทยากรของเราไปบ้างเชิญครับ
ก็ได้รับความรู้มากๆเลยค่ะจาก เรา จะ นำความรู้ที่ได้ รับวันนี้ไปถ่ายทอดให้พี่น้องเราในหมู่บ้าน
ครับ
ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งเกี่ยวกับ ระบบปกครองของ
ระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
สวัสดีจ้า ชาวตำบล บ้านคำปะไลเนาะตำบลสามขาก็ได้
ครับ
สิมาค่ะสุเทียนได้สสสงสัยจะได้เป็นตำบลอยู่สามขา
อ่า
ขอบคุณค่ะท่านพิธีกรเอ่ยน้องทุกคนเนาะค่ะ
ครับ
วันนี้เห็นสอบน้องใต้
ครับ
สุเทียนเนาะ
อ่าฮะ
มา
อ่า
แต่มักแต่เฮาแต่บ้านสามขามาที่หนึ่งตลอดเรื่องแต่กะยาแต่ทางอื่นบ่ซอยถึง
โอเค เออ
นางทัชยาการสมนัสนานนท์ค่ะจากหมู่2ค่ะ
จากหมู่สองบ้านสามขา
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะตั้งแต่เช้ามาเรามาพูดมาคุยมาฟังมากินกาแฟมากินข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้อะไรกลับไปบ้าง
ได้เยอะแยะเลยค่ะ
เยอะแยะอะไรล่ะ
ค่ะความรู้เกี่ยวกับการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไปยังพ่อแม่พี่น้อง ที่มาอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
อย่างไรก็ให้ได้คนละเสียงกันนี่ยัง
แม่ สามขาเนี่ยก็300เสียงก็พอแล้ว
ครับ
เออ
เอาไปหาทุกคน
เออ250คนเนี่ยนะเอาหมดโลด
ครับ
เออ
แต่ว่ามันกับปัญหามาอีกแน่
แม่แล้วก็มาช่วย
นะทีนี้เอาละครับ สิ่งที่พูด นี่คือการต่อสู้ภาคการเมืองภาคพลเมือง นะการต่อสู้ที่มีผลประโยชน์ มหาศาล มีเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง
มวยใหม่มวยใหม่สุนทร มวยแทน